ขอเจริญพรโยมผู้ชายหลายๆบ้าน กลับบ้านเถอะ ลูกกำลังคอย พระไม่สามารถชักสื่อให้ชายหญิง เป็นสามีภรรยากันได้หากเขายังไม่ได้แต่งงานกัน วันนี้หลายบ้านที่แต่งงานแล้ว หักด้ามพร้าด้วยเข่าเจ็บทั้งเข่าและหักทั้งไม้ ลูกหลายคนบอกว่าหนูคว้าพ่อไม่ถึง พ่อหนูอยู่ไหน เห็นพ่อมองอยู่ไกลๆ แต่คว้าพ่อไม่ถึง วันนี้เด็กหลายคนบอกว่าพ่อของเพื่อนหนูเสียชีวิตไปแล้ว เพื่อนยังรู้สึกว่ายังหลับตาและจินตนาการเห็นพ่อได้ชัด แต่พ่อหนูยังไม่ตายหนูเห็นพ่ออยู่แต่หนูคว้าพ่อไม่ถึง วันนี้ สามีภรรยาหลายบ้านที่ยังไม่ได้กลับบ้าน จะออกจากบ้านไปด้วยความรู้สึกอย่างไรหรือเหตุผลอะไร กลับบ้านเถอะโยมอยากให้บ้านของโยมเป็นบ้านที่มีทุกอย่างอยู่ครบ และความรักยังเป็นความรักที่ ยังกลับมานั่งรถคันเดิมที่ผ่อนด้วยกันมา กลับมาบ้านหลังเดิมที่ช่วยกันสร้างช่วยกันทำ มาอยู่ชายคาเดิมอยู่กับลูกๆที่วันนี้ลูกๆบอกว่า อยากจะให้พ่อกลับมาภรรยาหลายคนบอกว่า ดิฉันก็ดูแลดีแต่ทำไมไม่รักฉันเลย อย่างนี้คงจะต้องคงจะต้องไปหาพระขุนแผนมาแขวนคอ บางคนพูดหนักถึงขนาดกับว่าพระขุนแผนคงเอาไม่อยู่อย่างนี้คงต้องเป็นรุ่นขุนไม่เชื่อง อาตมาก็ว่าพูดอย่างนี้ก็หนักไป วันนี้จึงบอกว่า ถ้าหากว่าความรักในบ้านของเรารู้สึกว่ามือเรายาวขนาดไหนก็ยังคว้าไม่ถึงเสียทีคงหยุดต้องคงต้องหยุดคว้า แต่อยากจะวิงวอนขอคนที่เดินออกไป ได้เดินกลับมาและหันกลับมามองซิว่าความรักเดิมๆที่มีอยู่ในบ้าน วันนี้เมื่อก่อนที่เป็นความรักที่ดี วันนี้ความรักเหล่านั้นมันยิ่งมาทิ่มแทงทำให้เจ็บปวดมากกว่า คนที่เจอหน้ากันเพียงแค่ครั้งเดียวโกรธกันชกกันแล้ววิ่งหนีไป มันจะไม่รู้สึกเจ็บใจมากเท่ากับคนที่เคยรักกันและมีห้วงเวลาอันยาวนานในเรื่องของความรัก ยิ่งจะต้องบวกลบคูณหารนึกย้อนกลับไปว่าดีกันมาขนาดนั้นวันนี้กลับมาหักลำของความรักได้อย่างไร แม้ภรรยาหลายคนก็ยังบอกว่าแม้อยู่ไกลกันฉันก็ยังดูแลดีไม่ให้ห่างตา แต่วันนี้คว้ากลับมาไม่ได้ กลับมาให้เป็นพ่อของลูกคนเดิมไม่ได้ วันนี้ขอเจริญพรโยมผู้ชายหลายท่าน โยมผู้หญิงหลายบ้าน ที่ออกจากบ้านไปไกลแล้ว กลับบ้านเถอะ กลับมาอยู่กับลูกกลับมาอยู่กับครอบครัว กลับมาอยู่ในบ้านที่สร้างมาด้วยกัน วันนี้หลายคนบอกว่าพระก็ทำเหมือนกับจะรู้ไปทุกเรื่อง ปากดี ใช่ วันนี้พระปากดี เพื่อชวนให้ทุกคนกลับมาดี กลับมาเป็นครอบครัวที่ดี กลับมาเป็นพ่อเป็นแม่ของลูก สงสารเด็ก วันนี้ไม่ได้ทราบว่าโยมออกจากบ้านด้วยเหตุผลอย่างไร แต่ก็เคารพในเหตุผลของทุกคนที่เดินออกจากบ้านไป เชื่อว่าโยมมีเหตุผลที่มีน้ำหนักพอ แต่ถ้าพอที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ ก็กลับมาตัดต้นไม้เก่าทิ้งซะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กัน ก็ยังพอไปกันไหว วันนี้ขอเจริญพร ชวนทุกท่านกลับมาเริ่มต้นความรักที่บ้านให้กับลูกๆ เจริญพร